ยังไงก็ไม่ได้ค่ะยังไงรบกวนกดบัตรคิวสักครู่นะคะ
มีใครเขาว่าฉันบ้างไหมเนี่ย ไม่มีใครเขาว่าฉันสักคนเลย
คือ
แล้วเธอเป็นใครเธอมาว่าฉัน
คุณลูกค้าค่ะใจเย็นนะคะทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะคะ
ฉันไม่เย็นแล้วเนี่ยฉันเอาเงินมาฝากตั้งหลายแสนแล้วเรื่องแค่นี้เธอทำให้ฉันไม่ได้หรือไง
ลูกค้าท่านอื่นเขาก็มารอนานแล้วเหมือนกันนะคะ
ฉันไม่รอฉันจะต้องรีบไปธุระ เธออย่ามางี่เง่ากับฉันได้ไหมฉันบอกให้เธอทำเธอก็ทำไปสิ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าไม่ได้จริงๆ
ไม่ต้องมาขอโทษฉัน ฉันเอาเงินมาฝากเธอนะ
ยังไงรบกวนนั่งรอสักครู่นะคะ
ฉันไม่รอ ฉันเป็นใครฉันเป็นลูกค้าแล้วเธอเป็นใครเป็นพนักงานงี่เง่าดูไว้นะคะดูไว้เนี่ยงี่เง่ามาก
ใจเย็นค่ะลูก
ฉันไม่เย็น ผู้บริหารฉันก็คุยมาแล้วผู้จัดการฉันก็คุยมาแล้วเธอไปเรียกผู้จัดการเธอมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป ฉันบอกจะไปเรียกมาได้ยินไหมเนี่ย
คุณลูกค้าคะ ใจเย็นๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันจัดการให้ค่ะ
อุ้ย
ทำไมไม่ทำให้คุณพี่เขาก่อน รู้ไหมคุณพี่เขาเอาเงินมาฝากเป็นแสนๆเรื่องแค่นี้จัดการไม่ได้ มาฉันจัดการเอง ต้องขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ด้านนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้เลยค่ะ
นิสัยดีแบบนี้ น่ามาร่วมงานกับผมมากกว่านะ คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเลือกคุณ เพราะความรักในความถูกต้องยุติธรรมในตัวคุณนี่แหละ ที่เหมาะกับความเป็นมิตรแท้ประกันภัย ที่นี่มิตรแท้ประกันภัยเราให้ความสำคัญกับคนที่มีความคิดแบบคุณแต่ความถูกต้องและยุติธรรมคงไม่เพียงพอเราต้องมีความรู้เรื่องของการประกันภัยและความเข้าใจของลูกค้าด้วยเนื่องจากแบบกรมธรรม์ประกันภัยมีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราต้องดูอย่างรถเหล่านี้เนี่ยเราต้องดูว่ารถไหนเหมาะสมกับกรมธรรม์แบบไหน แล้วก็คนขับรถเป็นคนประเภทไหนขับรถมากขับรถน้อยขับรถเร็วขับรถช้าอะไรต่างๆนี้เป็นต้น เราจะได้เสนอแบบประกันภัยที่เหมาะสมที่สุดให้กับเขาในราคาที่เหมาะสมที่สุดให้กับเขาได้อย่างเช่นมิตรแท้หนึ่งเดียวประกันภัยชั้นหนึ่งขับดีความเสี่ยงต่ำไม่ต้องจ่ายแพง มิตรแท้2บวกมือใหม่จอดรถเสี่ยงภัยรถหายไฟไหม้ไร้กังวล มิตรแท้3บวกรถเก่าฝีมือเก่าทำง่ายไม่ต้องเช็คสภาพรถ มิตรแท้ทวีคูณประกันภัยชั้น3ขับดีเบี้ยคุ้มมีไว้อุ่นใจกว่า
อ๋อ เพราะมิตรแท้ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมและไม่เอาเปรียบใครใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับและผมก็เชื่อว่าคุณก็สามารถเป็นมิตรแท้ที่ดีของคนอื่นๆได้เช่นเดียวกันครับ เหมือนกับที่เรามีตัวแทนที่ผ่านการคัดเลือกและมีการศึกษาเรื่องการประกันภัยมาอย่างดีและเรายังมีตัวแทนมากที่สุดในธุรกิจประกันวินาศภัย และที่สำคัญตัวแทนของเราพร้อมที่จะดูแลคุณเสมือนมิตรแท้อีกคน